สิ่งของหรือทรัพยากร ใด
ใช่โลจิสติกคือการขนส่งระบบการขนส่งนะ โอเคติ๊ก
เก่งมาก
ติ๊กไปหนึ่งแต้ม
ๆค่ะ
เก่งมาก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 
ชอบความอวยกันว่ะ
โอเคมาเข้า Kahoot นะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ได้
เข้า Kahoot
พัชรวรินทร์เหรอ
มาเก็บคะแนนกันนะใครยกมือเอ่ยเมื่อกี้นี้ถามอะไรเอ่ย พัชร
เออ
วรินลาโอเค
พัทรวรินทร์
อย่าเตือนครูด้วยเนาะ ลาลาไปไหนไม่รู้ เข้ามาเก็บคะแนนกัน
เอาคุณเหรอ
สาธุรอบนี้ขอให้ได้คะแนนเยอะ
อ่า ครูกำลัง
อะไรอ่ะครู
อยากลอง กำลังอยากลอง เมตาเวิร์ด เดี๋ยวไม่รู้จะทำเสร็จเมื่อไหร่
ครูรหัสอะไรอ่ะเกมพิน
รู้จักปะ อ่ะพินอ่ะพินนะ กำลังสร้างเมตาเวิร์สไม่รู้จะทำได้เปล่า รู้จักเมตาเวิร์สปะ
โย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 อะไรนะคะ
รู้จักเมตาเวิร์สปะ
ไม่
คือ
รู้จักปะ
ไม่
ไม่
มันเป็นของ Facebook ไงที่มันแปลงบริษัทชื่อบริษัท
อ๋อเปลี่ยนไอ้นั่นอ๋อ
สร้างอวตารน่ะ
อ๋อโอเค
เออ
4697635
494697635 4697635คราวที่แล้วดูสิ
ที่แล้วนมวันนี้ได้ที่หนึ่งรอเลย
ได้ที่หนึ่งจริงไหม
โอ้เจ็บ
จริงแหละ
nickname
ออนภาเขาไปเช็คมาแล้วนี่
มีไอ้นี่ไหมคะ
อะไรคะ
จำกัดไหมคะว่าให้เขียนยังไง nickname อะ
กูเขียนเลขที่กับชื่อไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้พี่กับชื่อไปแล้ว
ครูรหัสอะไรนะครู
ทุกคนหนองเมยหลุด ครูก็หลุดไปด้วย
คีม
4697635
7635
469 7
735
635
ไม่ได้ยินอะไรนะ
7
4697635
โอเค
ไอเมยบ้านไอเมยไฟดับ บอกให้ทุกคนรู้ไว้ตรงนี้นะคะ
นี่ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
เอาเข้าไม่ได้เหรอเน็ตครู
ครูหลุดครูหลุด น่าจะเป็นครูหลุด
เน็ตครูหลุด
ก็เลยเข้าไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง วันนี้ อ๋อแอคครูนี่หว่าครูก็ว่าใครวะ อุ้ย ครูบันทึกหน้าจอไว้ด้วยทุกคน
มี record ไว้ด้วยนี่หว่า ว่าเราทำอะไรก็คือรู้หมดเลย
ไม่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  record ไว้
เมื่อกี้ใครอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ใครอ่ะ
ใช่ไหมนี่คือใคร <laughs> อ้าวไม่ใช่แอคครูเหรอ ฮัลโหล
รอเลยครับ อาจารย์เขาส่งลิงก์มาใหม่แล้วอ่ะ ออกจากห้องแล้วก็ไปเข้าลิงก์ใหม่ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม นะ อ๋อที่โรงเรียนไปดับ ไหนลิงก์ใหม่วะ ไหนลิงก์ใหม่อะทุกคน